เด้อทุกคนลาบเทาพุ่นน่ะ ตั้งว่าเครื่องซ้ำเกือบเต็มซ้ำมึงเนี่ย เครื่องหลายเป็นแต่แซ่บเด้อพวกเนี่ยทุกคน
ดูดู
ยายแต่มาเทนะยายขอจับอันนี้
น้ำใส่อีกนะ
ลาบเทามือนี่ลาบเทา
น้ำ น้ำใส่อีกน้ำอีกใส่อีกจักหน่อยเด้อ
เทบ่ได้ก็ค่าไทยนี่อยู่
โอ้ยกระเทียมขอนอยู่สิ
กระเทียมขอดก็ใส่โลดเพิ่งบักพริกบักไส้ใส่เลย
นี่แหละทุกคนผู้ละวุ้ย มึงหน้าตาสีสันมาเลย เครื่องหลายบักพริกหอยพุ่น เต็มเครื่องเลย พุ่น ใช่ปิดนะเดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
เฟซอันนั้นเนี่ยเขา ลงเฟซอยู่ เฟซบ่ได้ยิน
พุ่น เครื่องขึ้นหลายใช่ปะ น้ำใส่ว่านั่นมันนกใส่อยู่ป่ะ นี่
เอาอันนี้คือบ่ใส่
เอาขว
เอาข้าวคั่วใส่
น้ำปลา
ผงชูรสใส่
เอา
มาเด้อไผสิมากินก็มากินเด้อสิตักขาอยู่ <laughs> มันสิบ่ยั่งดอกพี่แกงน้อย
ไปตักไปส่งมันแหม
ไปขายจนเบิดเนาะแกงน้อยก็จนเบิดโอ้ยเนาะ
ใส่เราบ่ชูรสน่ะ
ใส่แล้วเด็ดใส่แล้วปรุงสักเอาจะเพิ่มใส่อีก
เนี่ยทุกคน พอทุกคนอย่าใส่ข้าวใส่
ปรุงสักก่อน หม้อก็ใส่แล้ว
ผ่อนพ้นบ่
โอ้ยใส่อีกแน่น้องน้ำหนึ่ง
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
พอสักก่อนพอสักก่อน โอ้ยตอน ตอนหยัง
นอนหยัง
อันบ่เผ็ดจังต่ำส่งใส่อีกหน่อยได้สักสามสี่เม็ด
ว่า โอ้ย แต่ที่เหลือก็ใส่หลายแล้ว
หน่อยได้น้ำ
นี่แหละโอรัวอยู่ทุกคนปุ่นอ่ะ
ยังแข็งอยู่เด้
เอาน้ำใส่อีก คนส่วนหลาย
เท่าเก่าเด้อทุกคนมึงเนี่ย สีสันมึงโลด
เท่างามหลาย
ผู้ทายอยู่ผู้ทายบ่กิน <laughs> ทายลงคลิปซื่อๆ
อืมคือมีตั้งแต่ไข่แท้เนี่ย
กินมามาอิ่มละ ไอ้ยัง
เหียบไหม
มันกินน้ำเด้อ
เอาซ้อนมาซิมไป
อืม
เดี๋ยวซ่อนมาซิมเนี่ย
ซ้อนหน่อยมาซิมยายจอย
น้องโม ซ่อนไม่ซ่อนซิมลาบเท่าเนี่ย
มาเร็วเร็วเร็ว
แล้วแล้วทุกคนคลิปนี้ก็มีตัวนี้เด้อมากินลาบเทาน้ำกันเด้อพุ่นน่ะเบิ่งแหน่
โอ้อยากแห้ง